รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวสำหรับสายเสี่ยงโชคนะสายเสี่ยงโชคทั้งหลายก็อย่าลืมมาติดตามวิเคราะห์ดวงดาวนะเสร็จแล้วก็ไปดูเลขนำโชคด้วยนะตอนนี้ก็หลายคนก็โอ้โหติดตามเป็น FC ประจำมากเกี่ยวกับรายการโชคลาภนะเพราะว่าสำเร็จสมปรารถนากันเยอะแล้วต้องดูให้เป็นด้วยนะรอบที่แล้วก็1661ซื้อกันโอ้โห happy ending นะครับรอบนี้เป็นการวิเคราะห์ของวันที่1กุมภาพันธ์2567นะในวันนั้นเป็นวันพฤหัสนะวันพฤหัสก็กำลังวันคือ19นะ19นะ ตนุลักษ์หมายถึงตัวตนก็คือเลข2คือดาวจันทร์นะครับตนุเศษคือเลข5เป็นดาวอังคารนะแล้วในวันนั้นคุณภาพดวงดาวก็มีหลายดวงทีเดียวที่ส่งกำลังโดดเด่นมากนะ คือดาวพฤหัสก็ยังเป็นราชาโชคอยู่นะดาวพฤหัสคือเลข5นะครับเป็นราชาโชคดาวศุกร์เลข6เป็นมหาจักรนะดาวเสาร์เป็นเกษตรนะเลขก็มีกำลังที่โดดเด่นนะคำว่ามหาจักรก็คือจะฟักตัวให้เป็นใหญ่เกิดความยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองนะถ้าเป็นดาวพฤหัสก็ราชาโชคหมายถึงโชคอย่างพระราชาเลยนะเป็นโชคอย่างพระราชานะอันนี้ก็มีความโดดเด่นมากๆนะ คราวนี้ องศาดวงดาวนะองศาดวงดาวนะเอาใครดูเป็นก็เล็งดีๆนะใครดูเป็นก็เล็งดีๆ
โฉลกมังกรทองต้อนรับความสำเร็จปี 2567 โฉลกบุคคลเป็นศาสตร์วิชามีมาแต่โบราณ เป็นการบอกถึงลักษณะที่ดีของแต่ละบุคคล โฉลกที่ดีจะเสริมดวงให้สำเร็จสมปรารถนาทุกด้าน ชื่อ นามสกุล เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ อักษรพยัญชนะต่างๆ ในชื่อบริษัท ชื่อสินค้า สีสัญลักษณ์ลายเส้น ลายเซ็น เซ็นให้ถูกโฉลกจากเงินล้านได้ง่ายๆ อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ต้องแก้ไขให้ถูกโฉลก โฉลกมังกรทอง ศาสตร์วิชาลี้ลับชั้นสูง ช่วยคุณได้ เริ่มต้นตรวจสอบแก้ไขโฉลกตั้งแต่วันนี้ เตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆตลอดปี 2567 รีบจองด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086-336-6390
องศาดวงดาว ดาวอาทิตย์เลข1 17.34 นะ 17.34 นะอันนี้ก็อยู่กลางกลางองศานะกลางกลางองศา ดาวจันทร์เลข2 3.53 อันนี้เพิ่งเข้านะ ดาวอังคารเลข3 27.15 อันนี้กำลังจะออกที่อาจารย์บอกอยู่ตรงกลางอยู่เข้าอยู่ออกเนี่ย คนที่ดูองศามาตลอดเนี่ยจะเข้าใจนะ ว่ามันควรใช้เลขไหน เอาเตรียมตัวดีๆนะ ดาวพระพุธนะ 6.27 ดาวพระพุธเลข4นะ 6.27 นะ ดาวพฤหัส เลข5นะ 13.37 อันนี้ก็กลางองศานะกลางองศา ดาวพระศุกร์เลข6 15.19 อันนี้กลางองศาเช่นกันนะ ดาวเสาร์เลข7 7.1 นะ เลข8ดาวพระราหู 24.18 นะ เลข9ดาวพระเกตนะครับ 12.23 นะและมฤตยูเลข0 3.54 นะอันนี้ครบถ้วนนะองศาดวงดาวคราวนี้มาดูแต่ละลัคนานะครับมีเปอร์เซ็นต์กันเท่าไหร่แล้วซื้อกันยังไงนะจับกันดีๆแล้วกันแล้วเวลาจับต้องดูเลขซ้ำนะเนี่ยคนที่เขาดูเลขซ้ำเนี่ยเขาลูดมาเสร็จปุ๊บทุกลัคนาปุ๊บจับ61เลยจัดเต็มๆเลยอย่างเงี้ยนะเลขซ้ำนะดูเลขซ้ำ ลัคนาเมษนะครับ 95% นะ ตัวเลขนำทางนะครับ 678290 พฤษภ 70% ตัวเลขนำทาง 801265 มิถุน 65% 786251 กรกฎ 70% 179852 สิงห์ 75% 895102 กัน 80% 654780 ตุล 75% 960124 โอ้นี่เปอร์เซ็นต์เยอะๆกันทั้งนั้นเลยนะ พิจิก 70% 701246 ธนู 80% 985176 มังกร 85% 782301 กุม 75% 630145 มีน 85% 789145เรียบร้อยนะครับทุกลัคนาแล้ว อย่าลืมนะ ดูเลขซ้ำนะต้องดูเลขซ้ำให้ดีนะ ถ้าเราดูเลขซ้ำนับเลยนะมาติ๊กอ่ะนะติ๊กเข้าใจคำว่าติ๊กไหมก็ละไล่เลย เขียนเลข1ถึงเลข0เอาไว้ก่อนนะ1ถึง0 1ถึง9นะใส่0ด้วยแล้วพอเมษใช่ไหมมี6 7 8 2 9 0ก็ติ๊ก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 นะพอพฤษภ8 0 1 2 6 5ก็ติ๊ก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 แล้วดูสุดท้าย ว่าใครมันเยอะมั่งนะพอดูสุดท้ายนะว่า ใครได้ติ๊กเยอะสุดก็หยิบมานะหยิบมาอันดับ1หยิบมาอันดับ2แล้วก็เอาไปใช้นะคราวนี้อาจารย์จะสรุปนะครับ สรุปให้เหลือ6ตัวเหมือนเดิมนะ จะพูดแบบไม่เรียงนะก็สรุป6ตัวเลขสรุปนะครับ8 9 6 7 1 2 8 9 6 7 1 2